เหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือกี่ถุง
จำไม่ได้จำไม่ได้นุ่มมาเลย
เหลือสองถุง แล้วปล่อยตรงไหนปล่อยข้างล่างดิ
ปล่อยยังไงบันได
ปล่อยตรงนี้ไม่ได้หรอกตาย
ยังไงโนบันไดยังไง นี่นะ
อ๋อนุ่ง
ปล่อยทิ้งบันไดไปตาย
คุณไง มันเลยไม่ไม่กล้าวิ่งเร็วใช่ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะ วันนี้จะพาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ใบย่าก็ไม่เคยมานะคะ เป็นที่เที่ยวที่คนเขามาเที่ยวกันบ่อยเหมือนกันนะคะ สะพานแควใหญ่ค่ะ ตรงนี้ใบย่าเองก็ไม่เคยมานะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตของใบย่าเหมือนกันนะคะ
เขาห้ามเดินในรางเปล่าปะย่า เขาห้ามเดินในรางหรือเปล่า
ตรงนี้ของขายเยอะมากค่ะ ทั้งเสื้อผ้าของกินของใช้ขายเยอะมากค่ะ ใบย่าตาเป็นสะดุดเสื้อผ้าสวยๆน่ารักน่ารักค่ะ
อืม
คิดถึงหลาน
ยังไม่ได้เอาตังค์มา ไซเอส
เสียดายปะ
จะได้แบบไม่รู้
มีหลายสีนะคะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบจ้า
ร้อยแปดสิบ
เอาสีสวยๆดิ
อันนี้ก็แจ่มแล้วนะสีแดงอ่ะมันแจงกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นสีชมพูอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้มไง
อืม
เห็นปะ
อืม
อันไหนสวยกว่า สีแดงหรือว่า
สีแดงก็ได้ ถามแม่ค้ามีอีกปะมีกี่สี นี่ไงแม่ค้ามาไง แม่ค้าอยู่ไหนแม่ค้า มีกี่สีครับแบบเนี้ย
มีหลายสีค่ะลงอันนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยลูก
มีนี่อีกสีหนึ่ง สวยตรงนี้
นี่ค่ะมาทางนี้เลยค่ะ น้องนะ แล้วก็แล้วก็
เข้มกว่า
อืม
นี่ลูกแล้วก็เขียว
ฮะ สีเขียวนี่ก็น่ารักดีนะ
ดูดิสีไหน เด็กกี่ขวบใส่ได้เนี่ยหรือแล้วแต่
แล้วแต่เด็กอ้วนเด็กผอมพี่ต้องดูเอาเอง
ผูกข้างๆค่ะ ผูกด้านข้าง
ด้านข้าง
เออผูกด้านข้างก็จะซอฟลงไป
อ๋อเนี่ย
ไม่ต้องกลัวว่าจะใหญ่
น่าจะได้อยู่มั้งอืม
เอาตามมา อยู่เลย ได้เสื้อมาแล้วตัวเล็กตัว ตัวใหญ่ตัวนึงไป พาไปเที่ยว พาไปดูไอ้สะพาน จริงๆมาดิ <laughs> จริงๆไปย่านมาเมืองกาญบ่อยมากเลยนะแต่ยังไม่เคยมาสะพานตรงนี้เลยนะคะ รอบนี้ครั้งแรกในชีวิตที่จะมาเดิน
ถ้าถนนเขาเดินมาตรงไหนถนนคนเดินต้องถามแม่ค้า
ไม่รู้เหมือนกัน แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ยถนนคนเดินที่เราไปจอดรถเมื่อกี้แล้วป่ะ
ไม่ใช่ต้องมีอีก
เหรอ
ถนนกลางคืนอ่ะ
มะม่วงเปรี้ยวเอาป่ะ
เดี๋ยวก่อน โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันย้อนแสงนั่นน่ะ
บอกว่าทุกคนรถไฟมา
มันไม่มาไม่ใช่เหรอ
มาปะ
เหมือนมาจอด
มา จอดเหรอ มาสิควันมาขึ้นอยู่อ่ะเห็นปะ
เข้ามาน่าจะ
มามา มาแต่มาช้ามากเลย
มันจอดแล้วน่ะ
มันมาแต่ว่ามันจะเลือกช้าเมื่อกี้มันอยู่ไกลกว่านี้ หรือว่ามีคนมีคนขึ้น
ไม่รู้
พี่ไก่อยู่ตรงนี้เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
มันมาแล้วน่ะ
ใช่คนมาแล้วพี่ไก่อยู่ตรงนี้ไงแล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้เขาถ่ายรูปอยู่ไง ลมในรถไฟมาอ่ะ เฮ้ยขอโทษ มาเลย ขับแล้ว เออ บ๊ายบาย
ปล่อยปลาจ้า ฮะ
ปลาเลยเหรอคะ
ปลาปล่อยจากปลาดุกจ้า
ปลาดุก
ว่าสุกยายนั่ง
ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยตัวหนึ่งก็แปดสิบจ้า
ตัวแปดสิบ
สายยายนะยายก็จับมา
อ๋อยายไปไหนมาจ๊ะ ยายไปไหนมาจ๊ะ
ฮะ
ยายไปไหนมาจ๊ะ
ไอ้นะ
ไปไหนมา
จับปลา ยายมาจากขอบปูนนะ
อ๋อ
ยายซื้อมาขาย
อ๋อซื้อมาขาย
มีแค่นี้เป็นเป็น
มีอยู่สามตัว
เป็น ฮะ
มีอยู่สามตัวใช่ไหมคะ
สามตัวลูก
สามตัวตัวตัวละเท่าไหร่นะ
แปดสิบจ้า
เอาตามมาค่ะ ยายจะได้กลับบ้านเนาะ
นี่นั่น ห้ายี่แปดยี่ห้า
มันมีแค่ร้อยเดียวอ่ะ
ฮะ
มันมีแค่ร้อยเดียวอ่ะ
แบงค์ปีกไม่มี
เราเปลี่ยนมันไม่ถึง
ถ้าได้งานรวมๆไปเดี๋ยวแบงค์ปีกแบงค์อะไรอ่ะถึงปะ แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ
โอ้ไปแลกที่ไหน
แลกนี่ เออไม่ของให้แลกคนนี้ มีทุกคนเลย ปล่อยปลาเร็วมีแบงค์ย่อยให้แลกหน่อยจ้า เอ้ยมีแบงค์ย่อยให้แลกหน่อยจ้าลูกเอ้ย
เดินไปแลกเอาละ
แลกหน่อยจ้า
มาเลยเหรอไม่มาดิ
มานี่ไง
ดูดิวิ่งวิ่ง ถึงรถไฟจะถึงเขาแล้วเขาก็วิ่งหลบ
โอ้ยตัวนี้
จริงรถไฟมันวิ่งเร็วกว่านี้นะ แต่เขาเบรกเขาจะ
ไม่มันติดโคนไง มันเลยไม่ไม่กล้าวิ่งเร็วเจ้าล่ะ จบแล้ว พี่แกไม่ต้องเดินมาสิ โอเค พอ
เดินไปงั้นดิ
ฮะ
ไม่เดินไปอีกเหรอ
จะได้ไปปล่อยปลายายจะได้กลับบ้าน
ไม่เดินสุดนู้นแล้วใช่ปะ
ก็ไม่เหมือนกันหรอมั้ง
เหรอ แล้วแต่ถ่ายรูปป่ะหรือไปสกายวอล์กไง
ปล่อยปลาจ้า
ไปถึงแล้วหรอ
ไปนี่หาเนี่ย
ไปแลกตังไงคะ
โทรจำไม่ได้ใครเนี่ย
นู่นนี่
ยายจำนุ่มไม่ได้จริงๆ
ไปแลกตังมา
เหลือเท่าไหร่แล้วไปกี่ถุง
จำไม่ได้จำไม่ได้นุ่มมาเลย
เลยสอง
เหลือสองถุง
เขาพ่อแม่น้อย
อืม
ก็จะอะไร
โอ้ย
แล้วปล่อยตรงไหนปล่อยข้างล่างดิ
ปล่อยยังไงบันได
ปล่อยตรงนี้ไม่ได้หรอกตาย
ยังไงโนบันไดยังไง
ปลามันก็ตายสิ
นี่นะ
อ๋อลุง
เออปล่อยที่นี่ก็ได้ก็ตายยายก็ต้องไป
โอ้
หาข้าวกินมั่ง
ตอนแรกได้ว่าซื้อมาแล้วปล่อยตัวนี้ได้ยายบอกว่าเดินไปนู่นเลยดู
เออ
ดูทางนู่นนู่น
ดูดิไกลมาก
เออ ไปไปเถอะเดี๋ยวปลาตาย
ตันตุ้มนี้ไม่ได้หรอ
ปลามันจะตายปะ ไปไปปล่อยกันเถอะคาเฟ่เมซอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้มันสูงไป
ไปเดินไปดิ
ไปอยู่นะ
โอ้โอ้ อ้าวยายไปไหนละเดินไปแล้วเหรอ
ยายยายเดินกลับไปฝั่งนู้น
เหรอ
ทุกคน ซื้อปลาว่าจะไปปล่อยดูทางต้องเดินอ้อมไปทางนู้น เราไปนู่นเลยนู่นท่าน้ำอยู่นู่น เดินไกลมาก ไป ปล่อยตรงนี้เลยไหม ปล่อยตรงนี้เลยนะ
สูงไหมปะ
สูงสูงยังไงมันก็ต่ำกว่าที่โน่นเมื่อกี้ ที่โน่นเมื่อกี้สูงกว่าเยอะ เอาไปไปเตะตัวนะคะไปตกก่อนไหม อันนี้น้ำจะแห้งกัน ทุกคน เราดูเผามากเลยดูหัวโต เออเอาไปหากินเถอะนะลูกอ่ะไป หัวโตมากเลย เราต้องไปล้างมือที่ไหนเนี่ย อ๋อไม่
แถวนี้โซนนี้ขายอัญมณีเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ใบย่าแค่เดินแค่ข้ามถนนเฉยๆนะ แต่ใบย่าถ้าเข้าไปในตลาดนั้นแม่เจ้าขายเยอะมากๆค่ะ สีสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ใบย่าอยู่แค่หน้าถนนก็เยอะมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวใบย่าคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ